ท่านพี่น้องที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ขอย้ำเตือนตัวผมเองและพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้มีความตักวา ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะเสบียงที่ดีที่สุด ที่เราจะพากลับไปหาพระองค์ได้ในวันกิยามะห์ นั่นคือความยำเกรงต่อพระองค์อย่างแท้จริง และอีกหนึ่งในเสบียง ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับเราคนที่เป็นผู้ศรัทธา เป็นเสบียงที่รอซูลบอกว่ามันจะเป็น สิ่งที่จะทำให้ตาชั่งความดีของเรานั้นมันมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น นั่นคือการมีมารยาทที่ดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มามินชัยอิน อัสกอลฟีมีซานิลมุมินยอมัลกิยามะห์ มินฮุสนิลคุลุก ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าไม่มี สิ่งใด ที่มันจะทำให้ตาชั่ง ของบรรดาผู้ศรัทธามีน้ำหนัก ในวันกิยามะห์ ไปมากสิกว่าการมีมารยาทที่ดี และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านยังได้กล่าวไว้อีกว่า แท้จริง ท่านนบีนั้นถูกแต่งตั้งมาถูกส่งลงมา เพื่อที่จะมาทำให้อัคลากมารยาทนั้นมันมีความสมบูรณ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ใน ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่151ว่า กะมาอัรซัลนาฟีกุมรอซูลัมมินกุมยัตลูอะลัยกุมอายาตินาวะยุซักกีกุม ความว่า ดังที่เราได้ส่งรอซูลผู้หนึ่ง มาจากพวกท่าน มาจากในหมู่พวกท่าน ซึ่งเขาจะมาอ่านบรรดาโองการต่างๆของเราให้พวกเจ้าฟัง และจะทำให้พวกเจ้านั้น มีความสะอาดบริสุทธิ์ ท่านอิหม่ามซาดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้ให้ความหมายคำว่าวะยุซักกีกุมและทำให้พวกเจ้าสะอาดบริสุทธิ์ ท่านได้ให้ความหมายว่า หมายถึงการทำให้พวกท่านนั้น สะอาดบริสุทธิ์โดยกับการมีมารยาทที่ดีงาม มีมารยาทที่ดีงามในตัวของพวกท่าน สะอาดบริสุทธิ์ในการที่ทำให้พวกท่านนั้น หลีกห่างให้พ้นจากการมีพฤติกรรมหรือมีมารยาทที่ไม่ดี เช่นเดียวกันครับการขจัดให้พวกท่าน ออกห่างจากสิ่งที่เรียกว่าชิริกสิ่งที่เรียกว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขจัดให้พวกท่านนั้นมีเตาฮีดมีหลักอะกีดะห์ ที่มั่นคงและสมบูรณ์ และความหมายของคำว่าอัคลาก ความหมายของความว่ามารยาท มารยาทหมายถึง อัคลากหมายถึงสัญชาตญาณหมายถึงความเคยชินธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ ซึ่งสิ่งที่มนุษย์นั้นประพฤติปฏิบัติกันเป็นประจำ หากว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นการกระทำที่ดีสิ่งเหล่านี้ก็จะเรียกว่ามารยาทที่ดี หากว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็จะเรียกว่าพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือมารยาทที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วอิสลามให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เกี่ยวกับเรื่องมารยาทที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการประพฤติปฏิบัติตัวให้มีมารยาทที่ดีโดยที่อิสลามนั้น ได้ให้ความสำคัญกับอัคลากได้ให้ความสำคัญกับมารยาทอิสลามได้ให้คำว่ามารยาทคำว่าอัคลากนั้นมีอยู่ในตัวของบรรดาผู้ศรัทธาในทุกๆประการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอากีดะห์หลักการศรัทธาในเรื่องชะรีอะห์ในเรื่องอิบาดะห์ต่างๆรวมถึงในเรื่องมุอามาลาตการประพฤติปฏิบัติตัว ในเรื่องอากีดะห์ ในเรื่องการศรัทธา อากีดะห์หมายถึงการศรัทธาหมายถึงสิ่งที่คนคนหนึ่งจะยึดถือปฏิบัติในตัวของเขาในหัวใจของเขา อากีดะห์เป็นสิ่งที่จะมาคอยควบคุมความประพฤติความปฏิบัติของเขา ถ้าเขามีอากีดะห์ที่ถูกต้อง มีอากีดะห์ที่ดีเขาก็จะรู้ถึงสิทธิถึงมารยาทต่างๆที่เขาจะต้องปฏิบัติต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขา ถ้าเขามีอากีดะห์ที่ดีเขาก็จะรู้ สิ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติต่อมวลมนุษย์ด้วยกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่า อักมาลุลมุมินีนะอีมานัน อัฮซานุฮุมคุลุกัน ความว่า บรรดาผู้ศรัทธาที่มีอีมานที่สมบูรณ์ที่สุด คือผู้ศรัทธาที่เขามีมารยาทที่ดีงาม เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีมารยาทที่ดีงาม อะกีดะห์ของเรา จะส่งผลให้อะกีดะห์ของเรานั้นเป็นอะกีดะห์ที่สมบูรณ์และถูกต้อง และอะกีดะห์นี้เองจะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากฟิตนะห์จากสิ่งที่มันไม่ดีที่มันถาโถมมาใน ยุคของเราในทุกๆวัน ในขณะเดียวกันในชะรีอะห์ต่างๆในอิบาดะห์ต่างๆอิสลามได้ให้ความสำคัญโดยได้ใส่ เรื่องราวของอัคลากเรื่องราวของมารยาทในทุกๆอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอด ในเรื่องการละหมาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอันกะบูตว่าวะอะกีมุสศอลาอินนัสศอลาตะตันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร และพวกเจ้าจงดำรงการละหมาด เพราะว่าการละหมาดนั้นแท้จริงการละหมาดนั้นจะมายับยั้ง การทำลามกและความทำชั่ว วะอากีมิสศอลาห์ ถ้าพวกเราทำการละหมาดอย่างถูกต้อง ครบตามชูรูตตามรุกลที่อิสลามได้ตั้งเอาไว้ แน่นอนเหลือเกินครับ ผลลัพธ์ของการละหมาดที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าในดุนยา เมื่อละหมาดเราสมบูรณ์ อัคลากมารยาทของเราก็จะสมบูรณ์เพราะละหมาดนั้นจะมาปกป้องเรา ให้พ้นจากการทำในสิ่งที่มันลามก การทำในสิ่งที่มันเลวทราม และในเรื่องของซะกาต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าคุสมินอัมวาลิฮิมซอดะกะตันตุฏอฮิรุฮุม วะตุซักกีฮิมบิฮา ความว่ามุฮัมมัด เจ้าจงเอาส่วนหนึ่งจากทรัพย์สินของพวกเขาทั้งหลาย เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำให้พวกเขาบริสุทธิ์ และล้างมลทินของพวกเขา ด้วยกับสิ่งที่เขาได้บริจาค บรรดานักวิชาการได้ ให้ความหมายของเขาได้ความหมายของคำว่าจะทำให้พวกเขาบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ด้วยกับอะไร บริสุทธิ์จาก สะอาดด้วยกับบริสุทธิ์จากบรรดาบาปต่างๆและบริสุทธิ์ด้วยกับอะไรครับด้วยกับการมีมารยาทที่มันเลวทรามมารยาทที่มันไม่ดี และจะล้างมลทินของพวกเขา บรรดานักวิชาการได้ให้ความหมายในคำว่าจะล้างมลทินพวกเขาว่า ประการแรกทำให้ทรัพย์สินของเขาพวกเขานั้นเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ประการต่อมาทำให้พวกเขานั้น มีมารยาทที่ดีงามมากขึ้นประการต่อมาทำให้พวกเขานั้นมีอามัลซอและห์ต่างๆที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกันครับในการถือศีลอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครก็ตามที่ไม่ละทิ้งการพูดเท็จ และการกระทำสิ่งที่เป็นเท็จแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะมิทรง ต้องการในการอดอาหารของพวกเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ต้องการในสิ่งที่พวกเขา กระหายในการที่พวกเขานั้นไม่ดื่มน้ำ นี่คือความสำคัญของอัคลากที่ดีความสำคัญของมารยาทที่ดี และเช่นเดียวกันครับในการมุอามาลาต ในการปฏิบัติตนกับสังคม แน่นอนเหลือเกินคนที่เขามีมารยาทที่ดี มีความซื่อสัตย์มีอามานะห์ มีการให้อภัยและมีการ ช่วยเหลือพี่น้องซึ่งกันและกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้แล้วว่าก็ดอัฟละฮะมัน ซักกาฮา แน่นอนผู้ที่ขัดเกลาชีวิต ของเขานั้นเขาย่อมได้รับความสำเร็จ ขัดเกลาในที่นี้หมายถึงอะไรครับ นักวิชาการทางด้านตัฟซีรได้ให้ความหมายไว้ว่า ขัดเกลา จากมารยาทที่ไม่ดี และให้เขานั้นมีมารยาท ตามหลักแบบอิสลาม เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ทรงสัญญาไว้แล้วว่าใครที่เขามีมารยาทที่ดี เขาก็จะได้รับความสำเร็จทั้งในดุนยา แล้วก็อาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องมารยาทที่ดีพี่น้องผู้ศรัทธาครับ เราจะเอาแบบอย่างมารยาทที่ดีมาจากใคร แน่นอนเหลือเกินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราในทุกๆเรื่องของชีวิต สุนนะของท่านนบีแบบอย่างของท่านนบี สุนนะคือหลักการศรัทธาของเราสุนนะคือชะรีอะห์ต่างๆสุนนะคือแบบอย่างของเราในการใช้ชีวิต อัคลากมารยาทที่ดี เราก็ต้องเรียนรู้ จากสุนนะของท่านนบีจากแบบอย่างของท่านนบีพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนะกะละอะลาคุลุกินอาซีม มุฮัมมัดแท้จริงนั้นเจ้า เป็นแบบอย่างที่ดีงาม และครั้งหนึ่งท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านเคยถูกถามว่า ซอฮาบะห์มาถามว่าท่านหญิงไอชะห์ มารยาทของท่านนบีเป็นยังไง ท่านหญิงไอชะห์ก็บอกว่าคุลุกุฮุลกุรอาน มารยาทของท่านนบีคือกุรอาน ท่านนบีจะปฏิบัติตามในสิ่งที่กุรอานได้สั่งใช้ และจะออกห่างจากทุกๆสิ่ง ที่อัลกุรอานได้สั่งห้าม หนึ่งในมารยาทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเป็นคนที่ใจบุญอย่างมาก มีครั้งหนึ่งครับชาวอาหรับ ได้เดินทางมาหาท่านนบี แล้วก็ได้เห็นแกะอยู่ฝูงหนึ่ง แล้วก็ถามกับท่านนบีขอกับท่านนบีมุฮัมมัด ฉันขอแกะของท่านได้ไหม แกะของท่านฝูงเนี่ยฉันขอได้ไหม ท่านนบีก็ยกให้ไปเลย ชาวอาหรับคนนี้เมื่อได้แกะฝูงนี้แล้ว กลับไปหากลุ่มชนของท่านเลยครับกลับไปหากลุ่มชนของเขา แล้วก็บอกกลุ่มชนของพวกเขาว่า พวกท่านจงรับอิสลามเถิด พวกท่านจงเข้ารับอิสลามเถิด พอมุฮัมมัดให้ฉันมาเนี่ย ให้ฉันมาโดยที่เรียกว่าท่านมุฮัมมัดไม่กลัวจนเลย ด้วยกับความใจบุญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายชาวอาหรับคนนี้เอาเรื่องราวของที่ท่านนบีได้มอบแกะให้กับเขาไป จนทำให้กลุ่มชนของเขาและเขาเนี่ยเข้ารับอิสลาม นี่เป็นหนึ่งตัวอย่าง ในอัคลากมารยาทของท่านนบีความใจบุญของท่านนบี และอีกหนึ่งมารยาทที่ท่านนบีมีอย่างมากก็คือความเมตตาความเราะห์มะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า เนื่องด้วยกับพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดเจ้ามุฮัมมัด จึงมีความสุภาพอ่อนโยนต่อพวกเขา และหากว่าเจ้าเป็นผู้ที่หยาบคายและมีหัวใจที่แข็งกระด้างแล้วแน่นอนพวกเขาก็จะออกห่างจากท่านด้วยกับเราะห์มะห์ของนบีด้วยกับความเมตตาของท่านนบีจึงทำให้ศาสนาอิสลาม ส่งต่อมายังพวกเรา ท่านนบีใช้ความอดทน ใช้ความเราะห์มะห์เมตตาอย่างมากในการที่ท่านนบีทำการดะวะห์ทำการเผยแพร่ศาสนาของท่าน และอีกหนึ่งในมารยาทที่ดีงามของท่านนบี คือการมีความอดทน ท่านนบีเป็นคนที่มีความอดทนอย่างมากเป็นคนที่ ให้อภัยอย่างมาก ในเรื่องราวของ การดะวะห์ของท่านนบี ครั้งที่ท่านนบีได้ทำการเผยแพร่ กลุ่มชน ท่านนบีได้เดินทางไปยังเมืองตออิฟ เมื่อท่านไปเผยแพร่ท่านออกเอาสัจธรรมไปให้พวกเขา เรียกว่าท่านนบีเอาสวรรค์เอาทางรอดไปให้พวกเขา แต่สิ่งที่ท่านนบีได้กลับมา คือการต่อต้าน ท่านนบีเดินทางไปหาพวกเขาขึ้นเขาไปหาพวกเขา โดนการต่อต้านและโดนหินโดนทำร้ายกลับมา แต่เช่นเดียวกันนี้ท่านนบีก็ยังอดทน จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาหาท่าน แล้วก็ได้บอกกับท่านนบีว่ายามุฮัมมัด แท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยได้ยิน ได้รับรู้ในสิ่งที่ท่านต้องพบเจอ ท่านญิบรีลก็บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้ให้มาลาอิกะฮ์ มาหาท่านมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลหุบเขานี้ แล้วก็บอกกับท่านนบีว่าเอาไหมถ้าท่านต้องการมุฮัมมัด ฉันจะทำให้ภูเขาทั้งสองที่มัน ปกคลุมเขากลุ่มชนตออิฟอยู่เนี่ยทำให้มันราบเลยทำให้พวกเขาอยู่ใต้หุบเขาไปเลย ท่านนบีมุฮัมมัด ไม่ทำอย่างนั้นครับ ท่านนบีมุฮัมมัดตอบกลับไปว่า ฉันหวังว่าต่อไปในอนาคต อัลลอฮ์จะให้มีออกจากลูกหลานของพวกเขาให้ลูกหลานของพวกเขานั้น เป็นคนที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสุดท้ายครับกลุ่มชนชาวตออิฟ ด้วยกับความเมตตาของท่านนบี ด้วยกับความเราะห์มะห์ความให้อภัยของท่านนบี สุดท้ายทางกลุ่มชนตออิฟก็ได้เข้ารับอิสลามจากท่านนบี นี่คือมารยาทนบี3อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาให้พี่น้องได้ฟัง ลองกลับมาดูในยุคเรา ปัจจุบัน เห็นข่าวกันทุกเช้า ขับรถปาดหน้ากันนิดหน่อย เอาแล้วลงมามีเรื่องลงมาหาเรื่องลงมาทุบตีกันแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราสังคมของเรา เอาอัคลากเอามารยาทที่นบีมาให้สอนมาให้เราได้รับรู้เป็นตัวอย่าง ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ จะเป็นกลุ่มชนที่มีทางรอดและได้ทางนำจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะการให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก โดยการให้อภัยจากท่านนบีของท่านนบีที่มีต่อกลุ่มชนท่านนบีอดทนอย่างมากในการด่าวะเผยแพร่ จนทำให้อิสลามส่งทอดมาถึงพวกเราในทุกวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของมารยาทที่ดี การมีมารยาทมีอัคลากที่สูงส่งเนี่ยเป็นสิ่งที่อิสลามเรียกร้องเป็นอย่างมากและแน่นอนเหลือเกินครับ สิ่งที่มันยิ่งใหญ่ สิ่งที่มันปฏิบัติเรียกว่าอาจจะยากเนี่ย แน่นอนเหลือเกินสิ่งใดที่มันยากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงบอกไว้ว่าพระองค์จะเตรียมของขวัญ จะเตรียมสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ให้กับคนที่มีมารยาทที่ดี เมื่อเรามีมารยาทที่ดีแล้ว เราจะได้รับอะไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะมินอะฮับบิกุมอิลัยยะวะอักรบะกุมมินนีมัจลิซันยอมัลกิยามะฮ์วะฮาซินุกุมอัคลากอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าแท้จริง คนที่ฉันรักมากที่สุด และจะได้อยู่ใกล้ชิดกับฉันที่สุดในวันกิยามะห์ ก็คือคนที่มีมารยาทที่ดี และท่านนบียังบอกอีกว่า และคนที่ฉันเกลียดที่สุด และจะได้ห่างไกลจากฉันในวันกิยามะห์ คือคนที่พวกเขานั้นมีมารยาทที่ไม่ดี และอีกหนึ่งสิ่ง ที่คนที่มีมารยาทที่ดีจะได้รับในวันกิยามะห์ ท่านนบีผมได้บอกไว้แล้วใน ต้นคุตบะห์ว่าการมีมารยาทที่ดี จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตาชั่งของเราตาชั่งความดีของเรามีน้ำหนักในวันกิยามะห์ เมื่อตาชั่งความดีของเรา มีน้ำหนัก ในวันกิยามะห์และอินชาอัลลอฮ์ครับด้วยกับความเมตตาของพระองค์ จะทำให้เรานั้นได้อยู่สวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีกสิ่งหนึ่งที่พระองค์ได้เตรียม ไว้ให้กับคนที่มีมารยาทที่ดีในสวรรค์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อานะซะอีมุน ฟีอะลาญันนะห์ บิบัยตินฟีอะลาญันนะห์ลิมันฮะซุนะคุลุกุฮู ท่านนบีได้บอกว่าฉัน ประกันท่านนบีบอกว่าใช้คำว่าประกัน บ้าน บิบัยติน ฟีอะลาญันนะห์ลิมันฮะซุนะคุลุกุฮู บ้านหลังหนึ่งที่มันสูงที่สุดในสวรรค์อยู่ใน ชั้นที่สูงที่สุดในสวรรค์สำหรับใครครับ สำหรับคนที่มีมารยาทที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่มีมาศรัทธาทุกท่านครับพยายาม ฝึกฝนตัวของเราเอง พยายามสอนลูกหลานของเรา ให้เรียนรู้ในเรื่องราวของมารยาทอิสลามมารยาทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอในทุกวันนี้เราเห็นแล้ว คอนเทนต์ต่างๆใน YouTube ซึ่ง ปัจจุบัน เรียกว่าหลีกกันยาก ที่จะไม่ดูของเรานั้นเพราะฉะนั้นเมื่อ ลูกหลานของเราไปดูแล้ว สิ่งที่พวกเขานำเสนอในทุกวันนี้ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากสิ่งที่เป็นสิ่งลามก อนาจารสิ่งที่จะมาทำให้มารยาทของลูกหลานของพวกเรานั้นมันยิ่งต่ำลงต่ำลง เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับพี่น้องให้ความสำคัญอย่างมาก ลูกเราจะดูอะไรหลานเราจะดูอะไรอย่าปล่อยให้เขาดูคนเดียว ถ้ามีเวลา เตือนเขาสอนเขาว่าจะดูอะไรเนี่ย ต้องให้ดูในสิ่งที่ดี เพราะตอนที่เขายังเป็นเด็กตอนที่เขายังไม่โต เราสอนเขาได้ แต่เมื่อเขาออกจากเราไปแล้วใช้ชีวิตของเขาแล้วเขาจะเป็นยังไง เราเนี่ยแหละครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่ในวันกิยามะห์จะถูกสอบสวน ว่าตอนที่เขายังเด็กยังเล็กเรามอบให้กับเขาหรือเปล่าเราให้กับเขาหรือเปล่าซึ่งคำสอนของอิสลาม ซึ่งมารยาทต่างๆอิสลามที่ดีงาม เพราะฉะนั้นพี่น้องเห็นแล้วว่าเด็กกับอัคลากที่ดีมารยาทที่ดีที่นบีได้สั่งสอนบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน และบรรดาซอฮาบะห์บรรดาชาวสลัฟได้สอนลูกหลานของท่านจึงทำให้อิสลาม ส่งมาถึงเราในทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะหาโรงเรียน หาสถานที่การศึกษา ที่พวกเขาอบรมลูกหลานของเราให้อยู่ในคันลองของธรรมของอิสลาม เพราะวันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ถ้าเราไม่อิสลามไม่เอาอิสลามมานำหน้าชีวิตของเรา ไม่เอาศาสนามานำหน้าชีวิตของเราสุดท้ายแล้ว วันที่เราตายไป ก็จะกลับไปหาพระองค์ในสภาพที่มัน วายาสุบิลละห์ ในสภาพที่เรานั้นไม่พร้อมอะไรเลย อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ